เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มานอกสถานที่นะพามันเที่ยวบ้านเพื่อนนะวันนี้อยู่แถวบ้านกลางเมืองนะแถวสาทรใช่ไหม อะไรประมาณนี้นี่นี่เรามาที่นี่กันดีกว่ามาหาพี่แม็กวันละตัวอ่ะเข้าไปดูกันดีกว่าว่ามีสะสมอะไรบ้างไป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 
A few inches later.
ไปเข้ามาเข้ามาเข้ามานี่สวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีครับพี่แม็กครับ
สวัสดีครับ
นี่ มาแบบลุยๆเลย
มากันยังไงเนี่ย
มากันเนี่ยมาจากหน้าบ้าน <laughs> เฮ้ยวันนี้ตอนแรกอะต้องบอกเลยว่ามาถ่ายคอนเทนต์
<laughs>
Molly Space ตัว rx78 และอีกคลิปหนึ่งเผอิญว่าเขาเก็บของเล่นไว้ที่นี่ด้วยบางส่วนเนี่ย
ใช่ครับ
พี่แม็กทำอะไรเนี่ย
ถ้าจริงๆก็อย่างที่เฮียทราบก็จะเป็น TikTok
TikTok
วันละตัว Okay.
วันละตัวเข้าไปดูด้วยนะ
แต่แต่ถ้างานหลักก็คือรีวิวพวก ไอ ที Tech Hangout
Tech Hangout ก็จะเป็นพวกสาย
ใช่ครับ
ไอ ทีโทรศัพท์มือถือ
ใช่ครับ ทุกอย่าง everything ที่เป็นไอ
เอฟ
ที ไอ ที หมดเลย
ทุกอย่างก็เป็นข่าวสารเป็นอะไรอย่างเงี้ยหมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะอันนั้นคืองานหลัก
ครับ
งาน ชอบก็คือทำ
ถ้า
TikTok
ใช่ ถ้า passion ก็คือจะเป็น TikTok ของเล่นวันละตัว
อ่า โหยอดวิว
อันนั้นทำ passion
มามาแรงนะเว้ย มาแรงนะเว้ย
<laughs> ก็
หลังๆก็เป็นอะไรสุ่ม
สุ่มเป็นกล่องสุ่มครับ
เป็นกล่องสุ่มคนเล่นเยอะนะ
ใช่ ใช่ใช่คลิปกล่องสุ่มคนจะเล่นเยอะ
เออสาวๆก็เล่นเยอะ
ใช่ครับ
เมื่อวานไปดูร้านกล่องสุ่มโอ้โห น่ารัก
จำจำทั้งนั้น
ใช่ไม่ใช่กล่องสุ่มนะ
คนซื้อเนี่ยนะ
ถูก
ผมไปดูบ่อย
สุดยอดอ่ะ
<laughs> อะ
ดูกล่องสุ่มใช่ไหม
เออคนสุ่มนี่แหละ
เออ แล้วแบบโอ้โหบางทีแม่ค้ากล่องสุ่มก็น่ารักนะ
<laughs> ใช่แม่ค้าน่ารักรัดอาตงอ่ะ
เออ
เออ
อ่ะเรามาดูของสะสมกันดีกว่ามีอะไรบ้างครับพี่
<laughs> จริง
นี่นี่โอ้โหนี่นี่นี่เยอะเนี่ยรีวิว
ๆ อันนี้จะเป็นของที่รอรีวิวครับเนี่ย
อ๋อรอรีวิว
ใช่ก็
เฮ้ยมีกล่องใหญ่นี้ด้วยปะเนี่ย
อันนี้เป็นอ่า Roborock อันนี้เป็นเครื่องเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่อยู่ที่อยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือว่าอะไรที่เป็นของเทคโนโลยีก็รีวิวหมดอ่ะ
ใช่เครื่องดูดฝุ่น ใช่ใช้จริงนะนี่นี่ใช้จริงเดี๋ยวบางคนบอกเอ้ยพี่แม็กไอเอามาไม่ไม่ได้ใช้จริงอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบรีวิวของ
นี่ นี่ นี่
TikTok ครับถ้าเป็นอ่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องเกม
อ่า เครื่องเกม
ใช่คือผมจะเก็บตัวที่แบบผมชอบไงอย่างผมเกิดปี เก้าสิบ ใช่ไหมเฮียก็จะสามสิบ
ยุคเก้าศูนย์ยุคเก้าศูนย์
ก็จะเป็นพวกเนี้ยยูกิกันดั้มอะไรเงี้ยก็จะแบบ
อ่าอ่าอ่า
มีแบบลายนี้เยอะหน่อยแล้วก็ตัวล่าสุดที่จะลงก็จะเป็นตัวนี้ไม่รู้ว่าเฮีย
อ่า นี่นี่
เฮียรู้จักก็
Figuration ใช่ไหม
ใช่ครับ Figuration ตัว
นี่
วิงกันดั้ม
วิงกันดั้มอันนี้ก็จัดมาโดยเฉพาะ
ใช่ครับ ใช่
ราคาเป็นไงฮะ
ตอนนั้นผมได้มาประมาณแปดพันกว่าบาท ตอนนี้ขึ้นไปหมื่นหนึ่งแล้วมั้ง
คือจริงๆแล้วอ่ะ Figuration มันก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่ง
ใช่
แยกออกมาแต่ถามว่าสวยไหมคือวัสดุจะเอ่อที่เราสัมผัสเนี่ยมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่คือว่ามันก็มีอะไรที่มันแตกต่างกันไปเพราะว่ามันก็แยกออกมาว่าเป็น Metal Build เป็นโชโกคินเป็น Figuration แต่คือว่า
ใช่ครับ มัน
คล้ายๆ
คล้ายๆแต่
คล้ายๆกันหมดเลย นะครับผม
ข้อดีมัน
ลุงลุงเขาชอบย้อม
ข้อดีของลายนี้คือมันแปลงเป็น ไอยานรบเป็นแปลงเลยเป็นแบบ
อ่าอ่า transform แปลงร่างได้นะครับผม
อ่าเป็น transform ใช่ใช่ครับเป็นพวกเครื่องบินได้
แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นพวกพวกนี้มันจะแปลงไม่ได้ แต่ตัวนี้แปลงได้ราคามันถึงขึ้นไง
ใช่ ราคาถึงดีดขึ้น
ใช่ ก็รู้สึกว่ามันจะเป็น ไม่แน่ใจนะ เพราะว่า เอ่อที่มันแยกออกมาระหว่างพวก Metal Build พวกอะไรเงี้ย มันก็จะมีบอกว่าอันนี้มีอันนี้
มีจุดเด่นอะไรของมันครับ
อันนี้มันเป็นเหล็ก อันนู้นอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่
ใช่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 
ก็รีวิว อันนี้คือสายรีวิวนะ ไปดูใน TikTok ได้นะ
ครับ
อ่ะ ไปดูต่อครับพี่
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นงานหลักครับเฮียงานหลักก็อันนี้เป็นงานหลักเลย
นี่ รีวิวโทรมือถือ
ใช่ครับมือถือ
นะมือถือออกใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับนี่
ก็เป็นข่าวสาร โอ้โหมือถือวางเพียบเลยเว้ยทุกคน
ใช่ครับ <laughs>
เพียบเพียบเพียบ เพียบ
แล้วก็อันนี้เป็นอันนี้จริงๆอ่ะมันจะมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่านอนกล่องไว้ที่บ้านเพราะว่ามันไม่มีที่ไว้
นี่ ครับ ถ้ามีตู้อ่ะ ถ้าเกิดใครมีตู้เราก็อยากเอามารีเอาเอามาโชว์หมดอ่ะ
จะถ้าตัวล่าสุดก็เป็นตัวนี้ครับ
นี่ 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 กูอยากได้มากเลยทุกคน
<laughs>
นี่ ตัวนี้ราคามาแรงแล้วนะครับผมนะ
สี่หมื่นละตอนนี้
Space Molly ก็คือตัวนี้เป็นงาน Pop Mart
อาร์ตทอยใช่ครับ
เป็น art toy ของของค่าย
ใช่ครับ
Pop Mart ซึ่ง
ใช่
collaboration กับ
อ่าบันไดใช่ครับ
Bandai สุดติ่งกระดิ่งแมว เพราะจริงๆ ราคามันก็อยู่ประมาณ สามหมื่น กว่าบาท
เปิดสามหมื่นกว่า
แต่ตอนนี้ราคาขึ้นเพราะว่ามันก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วย
ใช่ครับ
แล้วงาน Pop Mart บอกได้เลยว่าโคตรดี
ใช่ครับ
งานละ เอาตรงนะ ดีกว่าลุงบันนี่
ทำแค่สองทำแค่สองพันตัวเองนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟกันทำแค่สองพันตัวเองนะตัวนี้
อ่า สองพันตัวเนี่ย limited
นี่หนึ่งในสองพันคนเลยนะที่มี
นั่นน่ะ ไอ้คำว่า limited เนี่ยมันทำให้เราอยากได้
<laughs> ใช่ครับ
นั่นแหละเลยแบบ อืมนี่มาดูรายละเอียดดูดิสวยเนี่ย นะน่ารักว่ะ
อืม สวยสวย
นะ ปิดหัวได้หน้ากาก มีแบบไฟฉาย มี รายละเอียดดี detail คือน่ารักอ่ะ คือมันมันก็เหมือนทำออกมาคือ ถ้าเกิดก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเราจะเห็นงานพวกนี้มันก็คือพวก Bearbrick
ใช่ครับเนี่ยพวกแบบิก
อะไรประมาณเนี้ยนะ
แต่แบบิกถ้าเอาตรงๆเลยนะผมไม่ค่อยชอบดีไซน์น้องเขาผมว่า
หลังๆนี่เลอะเทอะเลย
ใช่แล้วเธอะเลยแบบตอนแรกอะเคยดูแบบตัวอีวาเกเลียนอะ
เออ
โอ้โหราคาสู้ไม่ได้แล้วผมมามองกับถ้าเทียบกับพวกมอลลี่พวกดีโมอะไรอย่างเงี้ย
มีอนาคตกว่า
อันนี้มีอนาคตกว่าถ้าพูดอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ใช่ไหม ถูกเข้าใจ
คนคนที่เก็บแบบิกยา
แต่ผมเชื่อว่า แต่ผมเชื่อว่า คนที่เล่น Bearbrick หลังๆ ก็จะคิดเหมือนกันเพราะว่าจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วอันเนี้ยมันเพิ่งมาได้ปีกว่าๆสองปีเอง
แรงมากเลยมาแรงมากครับ
มาแรงราคาก็แรง
ใช่ ใช่ครับ
นะ แต่จริงๆ แล้วไม่น่าจะราคา มันเริ่มเริ่มจะไปแตะเหมือน Bearbrick แล้วล่ะแต่ผมว่ามันน่าจะมีมี
ใช่ครับ ห้าขึ้น
อืม
ห้าหกขึ้นเดี๋ยวเฮียลงรีวิวเนี่ยผมว่า
มีอนาคตกว่า
ห้าหกขึ้นแน่นอน
นี่เรามาดูกันดั้มดีกว่าส่วนใหญ่ชอบงานอะไร
ถ้าถ้าผมเก็บผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยประกอบผมจะเก็บเมทัลบิลครับสำเร็จรูป
ก็คือว่า หนึ่งเนี่ยคนที่เล่น Metal Build คืออยากได้อะไรที่มันสำเร็จรูปเลย
ใช่ครับ
แล้วรายละเอียดดี
ใช่
นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ mindset ผมก็เปลี่ยนนะ เมื่อก่อนผมเฉยๆกับ Metal Build
ครับ
แต่พอเวลาเรารีวิวไปเยอะๆแล้วเนี่ยเอ่อ ความชอบก็คือเราจะ เอา เอ็ม จี เนี่ยไปทำสี พอไปทำสีแล้วเนี่ย ซื้อหุ่นแล้วทำสีแล้วชอบไม่ชอบก็ไม่ยังไม่รู้นะจบเกือบหมื่นอะ
ครับเนี่ย
แต่พอสุดท้ายถ้าเกิดดูซื้อ Metal Build คือจบเลย
ใช่จบเลย
ได้เหล็กด้วย
ได้เหล็กได้
ได้ความเป็นแบบ จับแน่นๆหล่อๆ ไม่ได้แบบจับแล้วก็แก๊บหลุดมือ
ติดดีคอเรียบร้อย
อันนี้คือผมก็จะมีความรู้สึกว่า เออ กูมา Metal Build ดีกว่า อะไรประมาณนี้ เก็บเล่นมานานยังครับ
โอ้ถ้าตอนแรกผมไม่เล่นกันดั้มนะตอนแรกผมเล่นอ่าพวกไรเดอร์พวกจุดขยับ
อืม
เอช เอสเอฟ
อืมอืม
อะครับ
อืม อืม
โอ้ผมมีหมดทุกตัวเลยนะแต่ว่าช่วงนั้นผมก็ปล่อยไปแบบเบื่อคือผมเป็นคนที่ถ้าอันไหนหมด
อืม อืม
passion ผมจะแบบ
ขายหมดเลย
ขายหมดเลยผมก็เบื่อแล้วก็
ไปเริ่มใหม่
ใช่มาเริ่มใหม่แล้วก็มาเล่นเป็น Metal Build คือผมเป็นคนที่เวลาผมมองหรือผมจะเก็บอะไรอะผมจะไม่เหมือนคนอื่น
อ่า อืม
มันจะต้องไปต่อได้แล้วผมขายเนี่ยผมจะต้องไม่ขาดทุนเยอะ
จริง เพราะว่าอะไร Metal Build คือมันมาสำเร็จรูปเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าเกิดอยากขายมันเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้วใส่กล่อง ราคาเผลอๆอาจจะขึ้น
ขึ้น
หรือกำไรเล่น
ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้ เพราะบางตัวเนี่ย Metal Build เอาตรงนะ มีแต่ขึ้นนะ
ขึ้นครับขึ้น
ขึ้นหมด เพราะที่มันขึ้นเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้รีมันไม่ได้รีบ่อยๆแทบจะไม่รีเลยก็ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะนี่
Okay.
นี่ ก็มีอะไรเนี่ยนี่
ก็ อันนี้สสไตล์ครับ
สไตล์นะนี่
อ่า
นี่
อันนั้นมีอ่าฟรีดอมครับตอนนั้นฟรีดอมธรรมดา
สวย ฟรีดอม จัดติปใช่ไหม
จัดติสครับ
นี่ อันนี้
อันนี้ดับเบิลโอ
ดับเบิลโอ
ใช่ครับ
นะ
อันนี้ฮาโล
ฮาโล จุ่ม จุ่มจุ่ม
<laughs> อันนี้กล่องจุ่มอะ
อ่า
อ่า
อันนี้ นี่นี่สวย
อันนั้นจะเป็น Destiny Soul Red ครับจริงๆเขาจะมีปีกแสงนะ
เด็ด ปีกแสงแต่มันมันใหญ่ไง
แต่ผมผมใส่ไม่ได้
อ่า
<laughs> ครับ
นี่ แล้วก็นี้โชโกคิน
โจคิงที่เฮียเคยถามผมว่าเป็นยังไงไอเดีย
แอเรียล มีไฟสรุปตา มีไฟฮะอ่า
มีมีไฟครับมีไฟ
นี่ก็เป็นวิง
วิงครับเปิดได้นะครับเนี่ยเปิดจะได้น้องจะได้ถ่ายสวยๆเฮียลองจับโชโกคิงให้ผมดูหน่อยว่า
สวยสวย สวยสวย นี่
ราคาเจ็ดพันเฮียคิดว่ายังไง
เจ็ดพัน ถ้าในความคิดผมอะ ถ้าจับมาแล้วโชโกคินอันนี้ผมว่าไม่คุ้ม
ไม่คุ้มใช่ไหม
คุณแม็กมีความคิดเห็นว่าไง
ส่วนตัวผมก็คิดว่าด้วยเรทราคาเจ็ดพันก็คือแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่
คือจะพูดว่าไม่คุ้มก็ไม่ใช่ คือจะใช้คำนี้ดีกว่าว่า ราคาหนักไปหน่อย
ใช่สักห้าพันอ่ะผมว่ากำลังดี
Okay.
เออห้าพันเนี่ย
สักห้าพันกำลังดี
เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเรามาเล่น โล่แยกได้ปะ
ได้แยกได้หมดเลยครับ
อ่า เหมือน
แต่เรา มันไม่มีมันมันมี stand ให้แต่มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ผมว่ามันก็เลยแบบไม่ค่อยแบบน่าน่าเก็บเท่าไหร่แต่ผมเก็บไว้เพราะว่าผมเป็นคนชอบแอเรียลแล้วผมเก็บรอน้องซูเลต้าที่จะมาสิ้นเดือนนี้ครับที่เป็น
อ่าเอามายืนคู่กัน
เอ เอฟใช่ ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้าเกิด ผมมีความรู้สึกว่ามันก็เหมือนทำคาบเกี่ยวกับ เอ่อ Metal Build นะ
ใช่คล้ายๆกันครับ
แต่จริงๆแล้วผมว่าลุมบันก็เหมือนจะย้อนไปเรื่อยอะ เดี๋ยวก็ต้องเป็นทำเป็น Metal Build ทำเป็น Figuration
ใช่ครับ
เอ่อ มีโชโกคินแล้ว ทำแม่งหมดอะ
ทำหมดเลยครับ
นะ แต่ส่วนใหญ่คือ Inspiration ตอนนี้ก็จะเป็น อ่า Metal Build ล้วน
ใช่ครับ มันก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น figuration เหมือนกับตัวข้างหน้า
ๆอ่า
อันนี้ก็ราคาดีดนะ ผมได้มา แปดพันตอนนี้
เอ้าอันนี้ไม่ใช่ Metal Build ใช่ไหมอันนี้
ไม่ใช่ครับ
Figuration Wing ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออสวยแต่คือว่า Wing ราคาก็กระโดด
ใช่ครับ
สองหมื่นกว่าหมดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ตอนผมตอนแรกผมมันจะมีร่างหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าชื่อร่างอะไรที่เป็นสีขาวครับเนี่ย
Snow White
เออ ตอนนั้นผมดูเดือนที่แล้วประมาณหมื่นสอง
ตอนนี้สองหมื่นกว่า
จะไปเก็บ ใช่ครับ จะไปเก็บคือแบบโอ้โหแบบเอาไม่อยู่แล้วก็เลยแบบไม่เอาครับ
รู้สึกมันจะชื่อ Snow White Prelude หรืออะไรสักอย่างนะแต่
โอ้ร่างนั้นสวยมาก
สวยสวยแต่คือว่าก็ราคาก็สวยตามเลย
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับผมแต่ก็มีเก็บอีกใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะมีพวกยูกิครับ
นี่นี่ นี่ ยูกิ
ยูกิก็จะมีนี่โอเบริส
นี่ นี่สวย
สามเทพครับ มีก็ฟิกมาแล้วก็จะเป็นบัสมอสบัสมอสจริงๆจะไปหลายรอบแล้วนะ แต่ตัดใจขายไม่ได้เพราะว่ามันหายาก
เหรอ อ๋อ
มันจะเป็นชุดผ้านะครับเป็นหนึ่งต่อสองจุดห้าใช่ครับ
เออน่ารักน่ารักน่ารัก นะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไปแล้วก็มีเก็บไว้อีกใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ จะอยู่แล้วก็
แต่คือว่ามันไม่ได้
ไม่ได้เอามาโชว์เนี่ยอย่างเงี้ยผมไม่ได้โชว์อะไรเงี้ยมันแบบ
ไม่มีที่เก็บ
<laughs> มีบัคไลท์เยียร์ไม่ได้โชว์
อ๋อ อันนี้ผมก็โดนป้ายยาไปบ้านไรเยีย
ใช่ครับ
ไปได้ของ Pop Mart มาซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้เอาตรงนะของของจีนเนี่ยราคาคือแบบงานดี
งานดีกว่าญี่ปุ่นเยอะเลย
ดีและราคาด้วยไงราคาก็ดี
ใช่ครับราคาไม่แพงด้วย
พอสุดท้ายแล้วก็ ทำงานหาเงินซื้อของเล่น
ใช่ครับ
แล้วก็ทำงานหาเงินแล้วก็ซื้อของเล่น
ผมมี trick นะ นี่เฮียผมมี
อ่า
trick
นี่
สิ้นเดือนมาเนี่ยผมจะซื้อ
อ๋อมาม่าฮะอ๋อ
ต้นเดือน ต้นเดือนเราจะซื้อ อันนี้จะเป็นของ
เฮ้ยเมื่อคืนนี้ผมก็ไปดูคลิป YouTube มาเขาบอกว่าอยู่อยู่ให้ได้ด้วยเงินแปดร้อย
ใช่
ผมก็เลยไปซื้อมาม่ามากิน
ใช่ครับ
พอไปซื้อมาม่ามากินเออเฮ้ยกูมีตังค์เหลือซื้อของเล่นนี่หว่า
นะ
อะไรประมาณนี้นะแล้วก็
แล้ว
มีนี่นี่มีนี่เขาเรียกว่าอะไรอีวาเกเลียน
อีวาครับ อันนี้ก็ Metal Build เหมือนกันครับ
อา
ตอน่นี้ลูกรัก แต่ว่า มันไม่มีที่ไว้ผมก็เลย
อันนี้อันนี้พระอันนี้เวอร์ชั่นไหนเนี่ย
อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกครับ จริงๆเขาจะมีรีรีเวอร์ชันที่เป็น metallic ครับ แต่ผมว่ามันไม่เหมือนกับในอนิเมะอ่ะ
ใช่
ผมก็เลยแบบเฮ้ยเวอร์ชันนี้ดีกว่า
เออ ผมก็มีคู่เนี้ยแล้วปรากฏว่าขายแดก
ใช่
เพราะว่า มันเหมือนหมด passion ตอนแรกชอบอีวามากเลยแต่พอสุดท้ายเอ๊ะเราจะไปเราจะไปไอ้นี่ดีไหมสีใหม่ไหมหรือแต่ทำไปทำมาไม่ไปต่อดีกว่า
ครับ อ่า
นะแต่ราคาขึ้นนะ
ราคาขึ้นครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ป้ายยาเฮีย
นี่ นี่
อันนี้จะเป็นมอลลี่ซากุ
วอลลี่ซากุนี่ไอตัวนี้นะตัวนี้ที่นี่นี่แล้วก็นี่ก็เป็นกล่องสุ่ม
ใช่ครับเอกับกันดั้ม ชอบ ของจุ่มเป็นแบบซากุ
อ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นฮาโล
ฮาโล
หาไม่ได้เหมือนกันแล้วนะ
ไม่มีแล้ว มีคนทักมาหาผมเต็มเลยนะว่าพี่แม็กไปเอามาจากไหนบอกของหายากแล้ว
ไปซื้อที่งานที่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม
ใช่ครับในงานมันจุ่มละห้าร้อยมั้ง แต่จริงๆ official มันอ่ะเขาขายกล่องหนึ่งอ่ะประมาณ
เออ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้าดอลประมาณเจ็ดพันกว่าบาท
โอ้
ใช่ผมไปลองดูใน Official แต่ว่าเขา pre จีนก็ประมาณ
ห้าพัน
สามพัน สามพันกว่าบาทใช่ครับ Okay.
สามพันอ๋อแต่นี่ฮาโลของ
สวยนะครับ
ตัวนี้สวย
เฮียเอาออกมาให้คนดูดู
สวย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 ยังอยากได้เห็นสีแล้วสวย
แต่ผมจะไปหามอลลี่ที่เป็น
นี่น้ำหนักดีด้วยนะนี่นะอันนี้เปิดได้สีคู่สีมันทำดีแล้วก็อันนี้งานค่ายไหนเนี่ย
อันนี้เป็นค่ายไอ้ สาม เอ็ม หรือ สาม เอ ป่ะครับ ที่ทำ Transformer ครับเฮีย
อ๋อ ที ซีโร่
ใช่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 
อ่าสามเอ สาม เอ
ตอนนี้รู้สึกเขาจะเปลี่ยนเป็น Underwork Underwork อะไรสักอย่างหนึ่งชื่อชื่อค่ายเขาอะครับ
อ่า ก็คือมัน collab กับ ที ซีโร่
ใช่ใช่ใช่ค่ายเดียวกัน
โคตรดีงานโคตรดีดีทุกตัว
ดีทุกตัว
ดีทุกตัวก็ step เดิมทำงานหาเงินซื้อของเล่น
ใช่ จริงๆข้างบนก็มีนะ เพราะข้างบนผมก็เป็นห้อง
เฮ้ยข้างบนเป็นสตูไปดูกันดีกว่าไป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 ทุกคน
ใช่เป็นสตูครับเผื่อใครอยากดูเดี๋ยวผม
ไป
พาเข้าไปดู
A few moments later.
เฮ้ยเราขึ้นมาชั้นสอง
นี่ ใช่
อันนี้ก็เป็นสตูทำจริงๆแล้ว สตูนี้งานหลักหรืองานงานรอง
อันนี้อันนี้เป็นงานหลักครับ แต่ว่ามีแบบว่าแซมแซมมาถ่ายบ้าง
นี่ เราก็มาถ่ายมอลลี่คลิปนั้นไปแล้วนะบอกกันเลยสถานที่เขาดีกว่าบ้านกูอีกนะ
<laughs> จริงจริงๆตอนนี้มันปรับขึ้นลงได้ด้วยนะครับเนี่ย
นี่นี่ อ่าอ๋อโต๊ะนี่ฮะ
ใช่ มันจะปรับสูงขึ้นได้
เออดีเพราะจริงๆแล้วเนี่ย โต๊ะใหญ่ๆเงี้ยเวลารีวิวของเล่นอะไรเงี้ยทำดีนี่ก็มีพวก
อันนั้นคิว
นี่
เอ็ม เอส วี ครับ
คิม เอล เอส วี คือมันก็เป็น
ใช่
ค่ายหนึ่งที่เป็นกล่องสุ่มเหมือนกัน
ใช่
ก็คือว่ามีตัวเล็ก
แล้วก็มีตัวใหญ่
แล้วก็มีตัวใหญ่นี่นะนี่
นี่เนี่ย ถ้าสวยสุดโดนใจผมก็จะเป็นตัวนั้นเฮียเอามาให้น้องดูก็ได้ครับ
นี่ตัวนี้ นี่อันนี้อันนี้เหมือนเพิ่งเพิ่งออกมาใช่ไหมเป็นสีทอง
อันนี้เพิ่งออกมาล่าสุดเลย ใช่ครับ อันนี้จะเป็นสไตล์กันดั้ม
สไตล์กันดั้มเออ
ไซส์ประมาณ ยี่สิบ เซน ผมเป็นคนชอบ เอส ดี แต่ผมขี้เกียจประกอบไง
นี่อันนี้ก็ถือว่าอันนี้ราคาได้มาเท่าไหร่ฮะ
ผมได้มาประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย ประมาณนี้ เพราะผม pre เอาไว้ครับ
คุ้มไหม
โอ้ ก็ถามว่า ถ้าไม่ชอบก็ไม่คุ้ม แต่ถ้าชอบก็คุ้มครับเนี่ย
อ่า เออ
ก็
นี่
แล้วก็จะมีพวกอาร์ตทอยนี่ครับ
อาร์ตทอยนะมี
ใช่ อันนั้นจะเป็น
หลากหลาย
ลอร่าจริงๆมีเยอะเยอะมากครับ
ป๊อปคอร์น
เยอะมาก แต่ว่าอยู่ที่ที่ห้องผม
อืมเพราะจริงๆอ่ะมันเอามาโชว์ทั้งหมดนี่ก็หักตู้ไม่พอ
จริงๆ ไม่พอครับ เนี่ย
นี่สวยสวย
นั่นก็จะเป็นแบบเนี่ยครับ <laughs> นะ
เนี่ย
กล่องสุ่มดีซีอะไรเงี้ย
นี่จะ กล่องสุ่มมีนู่นนี่มีสุ่มมี เยอะแล้วก็เป็นอุปกรณ์เพราะว่าทำอ่า
ใช่ production ต้องเรียก production ใช่ครับ
production ด้วยแล้วก็เนี่ยเนี่ยของเล่นจริงๆแล้วทำพวกนี้คือซื้อเก็บลงทุนไว้
ใช่ครับ มันมีมูลค่าของมันมันก็ขึ้นเองอันนี้เป็นตัวใหม่ที่ผมทำตัวนี้
มันมีมูลค่านี่นี่ เฮ้ยน่ารักไง
ใช่ ตอนนี้เป็นแบบ
อันนี้เป็นผ้าจริงๆเลย
เป็นผ้าจริงนะครับ เป็นชุดผ้า
อันนี้สุ่มใช่ไหมเนี่ย
เป็นกล่องจุ่มอาร์ตทอยชุดผ้า
เฮ้ย กล่องเท่าไหร่
สวยไหมครับเนี่ย ผมได้มากล่องละห้าร้อยจุ่มละห้าร้อย
เฮ้ยคุ้มโคตรคุ้มงานนี่เป็นจุดขยับด้วยนะเนี่ย
คุ้ม มันขยับ ขยับได้ครับ ขยับได้
เนี่ยงานจุดขยับแล้วเป็นผ้าเอาง้อยถ้าเป็นบันไดกี่บาทเนี่ย
สองพันอัพอะผมว่า
เออ
อันนี้ห้าร้อย
ห้าร้อย
งานดีงานดี
งานดีเพราะบางทีน้องผู้หญิงก็เริ่มที่จะแบบมาเล่น สะสมพวกนี้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่รู้จะซื้ออะไร ซื้อกระเป๋าเมียก็ด่า แต่สุดท้ายตอนนี้คุณซื้อไปซื้อกันดั้มแล้วคุณก็พาเมียไปจุ่ม แต่ปรากฏว่าเงินมึงจะไม่ได้ซื้อเว้ย เมียมึงจะไปซื้อกล่องจุ่มอย่างเดียว
ตอนแรกแฟนผมก็ไม่ชอบนะแต่ผมแบบเหมือนเขาซึมซับแบบผมตอนแรกที่ผมเข้ามาไลน์ใหม่ๆอ่ะเขาก็จะไม่เข้าใจว่าเฮ้ย
เออ
ตัวหนึ่งสามพันใช่ไหมเมีย
อ่า
เอ้ยทำไมเอาเงินสามพันไปแลกกับพลาสติกอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่ช่วงนั้นผมแบบชีวิตผมโลมากแบบผมไม่มีเงินเก็บไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็มีกันดั้มผมก็ไปขายให้แฟนเนี่ยอันเนี้ยผมไปขายให้แฟนดู
อืม มันเปลี่ยนเป็นเงินได้ในยามฉุกเฉิน
แล้วแล้วเขาเขาก็เลย เขาก็เลยแบบเฮ้ยมันมันขายได้นี่หว่าแล้วบางตัวผมก็มีกำไรให้เขาเห็นเขาเขาก็เลยสนับสนุนซื้อตัวไหนเขาบอกถ้าเก็งกำไรได้ก็ซื้อไปเลย
อ่า นั่นแหละ ต้องทำให้เห็น
ใช่ครับ ใช่ครับต้องทำ
Okay.
ถ้าแบบว่า มัน ไม่ได้อะไร คือจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างนะถ้าเราชอบอะผมว่ามันมันมันเราคิดถึง อันเขาเรียกว่าอะไรอนาคตมันนิดนึง
ใช่ครับ
ก็อย่างที่บอกคือถ้าเกิดเป็นGUNPLAที่ประกอบแล้ว ราคามันอาจจะตกก็จริงแต่มันเปลี่ยนเป็นเงินได้ตลอด
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าคนที่ชอบเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นทุกวัน
ใช่ครับ
คนที่เลิกเล่นเหมือนกับเราเนี้ยเราอาจจะไม่ได้เลิกเลย อาจจะหมด passion แล้วจะไปสะสมตัวอื่น คนที่ชอบวันหนึ่งสมมติว่าวันนี้ผมไม่มีตังค์เลย
ครับ
มันเปลี่ยนเป็นเงินได้ แต่ วันหนึ่งที่ผมกลับมามีเงิน คนชอบยังไงก็กลับมาเล่น กลับมา
ใช่ครับ
Okay.
ซื้อแค่คุณพร้อมแล้วค่อยว่ากัน
ใช่
ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนผมว่าทุกอย่างมันมันมันมีความสุขนี่
ของเล่นมันมีหลายลายครับเราต้องดูดี
อืม แล้วของเล่นทุกวันนี้นะ คือแบบ
ๆเยอะ
โคตรโคตรเยอะ แล้วโคตรดี แล้วคือแบบของจีนนะ คือแบบโคตรแบบ จีนที่ถูกลิขสิทธิ์อ่ะ อย่างเอาง่ายๆคืออย่าง Pop Mart เงี้ย มาแบบโคตรโคตรดีอะแล้วก็ราคาไม่แพง
ใช่
มันเลยทำให้แล้วตลาดจีนมันเป็นตลาดใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ครับ
แล้วมันก็กระจายไปไม่ใช่ว่าคุณจะไปฮ่องกงหรือจะไปญี่ปุ่น มันก็มีของจีนที่ถูกลิขสิทธิ์มา แล้วเป็นที่ยอมรับแล้ว
ใช่ครับ
และงาน production หรืองานรายผลิตของมันโคตรดีเลย
จีนจีนก็จีนก็มีลิขสิทธิ์นะบางคนบอกว่าฮิปฮอปมาทำนารูโตะมาอย่างเงี้ย
ใช่ ก็ collab เหมือนกับกันดั้มนี่ไง
เขาก็ซื้อลิขสิทธิ์จากจากบันไดมาทำบางคนว่างานจีนกล่องสุ่มจีนไม่มีลิขสิทธิ์ทีนี้ต้องต้องทำความเข้าใจกันว่าตอนนี้จีนเนี่ยอย่างเขาจะสื่ออย่าง
ใช่ ใช่
Pop Mart ก็ถือกันดั้มนารูโตะใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีอ่า
อ่า อ่า
ท็อปทอยมั้งท็อปทอยจะเป็นพวกโดเรมอนอะไรเงี้ย
พวกเนี้ยเริ่มไล่ซื้อลิขสิทธิ์แล้ว
เขาซื้อลิขสิทธิ์หมดแล้ว
ใช่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเอาไปทำเงินได้
ใช่ครับ
แล้วเจ้าของลิขสิทธิ์ก็ได้
ใช่
ส่วนแบ่งจากการขายหรืออะไรค่าลิขสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่
ไม่ไม่รู้ว่าเฮียดู
มันเป็นเรื่องของเขาอ่ะ
ใช่ไม่รู้ว่าเฮียดูเซย่าผมยังที่ไอ้ทันทามาชีทำเองอ่ะ
อ่า
ผมบอกเลยนะถ้าพูดแบบตรงๆแบบ
สู้ไม่ได้
สู้เลยสู้จีนไม่ได้เลย
ใช่
ราคาเท่ากันแต่ว่าสู้จีนไม่ได้เลย
ก็จริงๆแล้วบางสิ่งบางอย่างญี่ปุ่นก็จ้างจีนทำแต่คือโรงงานใหม่ๆที่ผลิตของเล่นน่ะโคตรดี
ใช่
แยกสีมาโคตรดีนะนี่นี่
ใช่ ใช่ครับ <laughs> เอาให้ดูหน่อยลกหน่อยนะลกลกครับลก
นี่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 
ครับเฮีย
ก็ถ้าเกิดอ่าชอบก็ไปที่อ่า
เมกาสะพานเหล็ก
เมกาสะพานเหล็กแล้วก็ติดตามได้ใน
ครับ TikTok
TikTok วันละตัวว้าไปดูนะ
วันละตัว
ไปดูแล้วเดี๋ยวโดนป้ายยา
ประหยัดรัวๆอยาก
เออ ชอบกระจัดใช่
อยากได้กระจัดประหยัดทำไม
ไอ โอเค ขอบคุณพี่แม็กครับผมวันนี้พามา
ครับเฮีย
นี่
เดี๋ยวครั้งหน้าค่อยมาอัปเดตครับอาจจะมีเยอะกว่านี้อาจจะได้ซื้อตู้ เพราะตู้ไม่มีที่ไว้ตู้ต้องมาละ
โอ โอเค ได้เลยขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ครับขอบคุณครับเฮีย สวัสดีครับ